เรามาเกมDungeon Nightmare นะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยมาอยู่ผมใน HZS ครับผม เรามาเล่นเกมผีกันอีกแล้วนะครับ อ้าวค้างไปแล้ว อ้าวค้าง เอ้ย อุ้ย น่ากลัวแท้ น่ากลัวแท้ในห้องนี้มีอะไรบ้างเนี่ย คำถามคือมันเล่นยังไง อุ้ยได้ไฟมาจุดไฟไงวะ ดูแมปแป๊บนึง ดูแมปแป๊บนึง อู้ this is โอ้โอ้โอ้ กูไม่รู้กูเดินถอยหลังเดินถอยหลัง เกิดอะไรขึ้นวะ กูไม่รู้กูวิ่งหนีแล้ว กูวิ่งหนีแล้ว อุ้ย ชิบหายแล้วครับ โอ้ ไอ้สัตว์เอ้ยตกใจหมดเลย กลัว ไม่เล่นได้ไหมอะ อู้กูเดินหนีเลยทันอู้ อุ้ยกลัวกลัวกลัว ไม่ลงไม่ได้แล้ว ไม่ลงไม่ได้แล้ว โอ้ยกลัวว่ะ ตอนนี้เจนสัมผัสได้นะครับ ถึงพลังงานบางอย่าง โอ้ ตกใจ ตัวอะไร โอ้อะไรที่มันมืดๆนะครับ มันไม่แน่นอนอะไรสักอย่างฟังไม่ทัน โอ้ ตกใจ ตกใจ โอ้ น่ากลัวเว้ย โอ้ ตกใจ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
มันตกใจอ่ะ มันไม่กลัว โอ้ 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 my god กูไม่รู้กูวิ่งหนีแล้ว กูวิ่งหนีแล้ว อุ้ย ชิบหายแล้วครับ โอ้ ไอ้สัตว์เอ้ยตกใจหมดเลย กลัว ไม่เล่นได้ไหมอ่ะ อู้กูเดินหนีเลยทัน อู้ อุ้ย กลัวกลัวกลัว ไม่ลงไม่ได้แล้ว ไม่ลงไม่ได้แล้ว โอ้ย กลัวว่ะ ตอนนี้เจนสัมผัสได้นะครับ ถึงพลังงานบางอย่าง โอ้ ตกใจ ตัว เรามาเกมDungeon Nightmare นะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยมาอยู่ผมใน HZS ครับผม เรามาเล่นเกมผีกันอีกแล้วนะครับ อ้าวค้างไปแล้ว อะไรบ้างเนี่ย คำถามคือมันเล่นยังไง อุ้ยได้ไฟมาจุดไฟไงวะ ดูแมปแป๊บนึง ดูแมปแป๊บนึง อู้ this is โอ้โอ้โอ้ กูไม่รู้กูเดินถอยหลังเดินถอยหลัง เกิดอะไรขึ้นวะ อ้าวค้าง เอ้ย อุ้ย น่ากลัวแท้ น่ากลัวแท้ในห้องนี้มี